ทะเดมช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาพูดกับน้องมินเรื่องของการสมัคร แอร์ Emirates หนูอยู่นี่หนูลองสมัครมากี่รอบนะ รีวิวให้พี่คิมฟังหน่อย
อยู่นี่สมัครมาสองรอบค่ะ รอบแรกสมัครจนผ่านถึงรอบ English Test แต่ตกรอบ English Test
แต่ที่นี่มันจะมีเรื่องกฎถ้าตกกรุ๊ป1รอ 3 เดือน
คือ
คนที่ตกกรุ๊ป2หรือว่า Eng Test เป็นต้นไปกับ Final คือรอ 1 เดือน แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็น Invitation หมดนะคะ ครั้งแรกไปที่ HQ
Headquarter
แล้วรอบที่2
เปิดรอบพิเศษที่มารีนา
ไปมารีนาคือโรงแรมนะทุกคน ซึ่งรอบสองพาหน่อยเพราะเราคิดว่าเขาเป็น
เขาเป็น scammer เพราะปกติเขาไม่ค่อยมาเปิดไม่ค่อยมาเปิดนอกสถานที่ค่ะส่วน
scammer หรือเปล่า เออใช่แล้ววันนั้นพี่จำได้เลยติวเสร็จพี่บอกมิน เดี๋ยวพี่จะไปช่วยดูนะมินว่ามันเป็น scam ไหม <laughs> การสัมภาษณ์รอบแรกกับรอบสองมันต่างกันยังไง
ความรู้สึกไม่ต่างกันเลยค่ะ มันเหมือนกันเลย
อืม
process เหมือนกันเลย รอบแรกก็จะเป็น group discussion ให้เราแนะนำตัวแล้วก็มีคำมาให้หนึ่งคำว่าเป็นคำอาชีพ ให้เราอธิบายเกี่ยวกับ skill ของอาชีพนั้น รอบสองก็เป็น group discussion เหมือนกัน ให้เหตุการณ์มาหนึ่งเหตุการณ์ แล้วให้เรา discuss กันในกลุ่ม ควรให้สิทธิพิเศษกับใคร ก็รอบสามเป็น English test แล้วก็รอบสี่ก็เป็น final
Final interview เร็วมาก
ใช้เวลาประมาณ 20ถึง30 นาทีประมาณนี้
ถามกี่คำถาม
สามคำถามเกี่ยวกับในเรซูเม่
บอกก่อนนะทุกคนว่ารอบสองมีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขามีฉากที่เป็น backdrop แต่งหน้าทำผม มีช่างแต่งหน้าทำผมมาให้ด้วยสำหรับ Touch Up ของ Dior นะคะ แล้วก็มี photo booth แล้วก็มีbackground ฉากหลังส่วนวันนั้นเขาถ่ายให้หนูเลยถูกไหม
ใช่ค่ะถ่ายได้ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูป final เลย เขาบอกว่าเขาอยากให้ candidate อะได้สิ่งที่ดีที่สุดนี่ แล้วเป็นไงน้องคิดว่าด่านไหนที่ยากที่สุด
น่าจะเป็น group discussion สองแล้วก็ English test
การที่เรามาเรียนที่ดูไบอ่ะ มันโอกาสยากน้อยแค่ไหนในการได้งาน
ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยค่ะ ถ้าเราใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมแล้วเราพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เรามีโอกาสแน่นอน
หอพักเป็นไงบ้าง
ขึ้นอยู่กับ budget ค่ะ ถูกหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าระดับกลางๆก็อาจจะต้องแชร์กับเพื่อนค่ะ ที่นี่อยู่ก็ค่อนข้างดี
เรื่องของความปลอดภัยที่เรา provide ให้หนูหนูคิดว่ามันโอเคไหม
โอเคได้รับคำแนะนำอะไรหลายๆหลายๆอย่างจาก agent จากที่ทีมด้วย
แล้วสุดท้ายนี้เป็นยังไงบ้างกับการดูแล after service ของเราที่ดูไบ
โอเคมากเลย
รีวิว manager ดูไบพี่คิมสิ
ค่ะ
manager คนไทยทำงานดีไหม
น่ารักมาก
ฟังเป็นไงบ้าง
น้องตังก็พาไปสัมภาษณ์
อ๋อตั้งพาไปสัมภาษณ์เลยเหรอ
ตังก็ไปด้วยอยู่รออะไร
อ๋ออยู่รอจนจบด้วย
ใช่
นี่ สุดท้ายนี้น้องๆฝากหนูฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากมาดูไบมาทำงานแล้วก็มาติวแอร์สมัครแอร์
ถ้ามีความตั้งใจก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะแล้วถ้ามีความฝันก็อยากให้มีความมุ่งมั่น
อืม
แล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็ให้ทำเต็มที่แล้วก็ฝาก flywithcream ด้วยค่ะ มากับ flywithcream
บ๊ายบาย